อันนี้นะคะในหน้า 45 นะคะพูดถึงสี่เหลี่ยมนะคะ สี่เหลี่ยมบนฝ่ามือนะคะ บอกสี่เหลี่ยมเท่ากันนะคะ ด้านเท่าเท่านั้นที่ครูจะให้นักเรียนทำนะคะ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมด้านเท่าเป็นเครื่องหมายป้องกันภัยนะคะ เกิดเหตุการณ์ใดๆขึ้นมานะคะ ก็จะมีเครื่องป้องกันได้ครูไม่ให้ทำสี่เหลี่ยมผืนผ้าเด็ดขาดนะคะ เพราะว่าสี่เหลี่ยมผืนผ้ามีจุดดีเหมือนกันนะคะ แต่เป็นจุดดีที่เป็นจุดดีแบบ เรียกว่าต้องคนมีความเชี่ยวชาญแล้วกันนะอันนี้ครูห้ามทำแล้วกันนะ นะคะ อ่ะ พูดถึงจุดดีของสี่เหลี่ยมผืนผ้าก่อนแล้วกันนะ มันจะอยู่ตรงนี้นะคะ เห็นไหมคะ อยู่ระหว่างเส้นสมองกับเส้นใจ พวกนี้ก็จะเป็นคนเอาจริงเอาจัง ครูไม่ให้ทำนะ ให้ทายนะคะ เป็นคนเอาจริงเอาจังนะคะ กับการทำงาน ทำงานใดๆต้องสำเร็จเท่านั้นนะคะ จริงๆสี่เหลี่ยมผืนผ้าถ้าอยู่ตรงเส้นสมองกับเส้นชีวิตตรงนี้ด้วยนะคะ ถ้าจะดีก็คือเป็นพวกเมียน้อยเมียเก็บนะคะ ไม่ได้เป็นเมียหลวงนะคะไม่ต้องไปทำให้เขานะคะตำแหน่งแบบนี้นะคะอ่ะนะคะ สี่เหลี่ยมผืนผ้าเป็นไงอีกที่เขาบอกว่าไม่ดีคือจะทำให้ติดคุกติดตาราง อยู่กับเส้นชีวิตนะคะ จะติดคุกติดตาราง อันนี้ก็บอกเลยว่าอยู่ใกล้ๆเส้นชีวิตก็มีปัญหาเช่นกันนะคะเรียกว่าเจ็บไข้ได้ป่วยเนาะ สี่เหลี่ยมจริงๆนะคะ จะต้องเป็นสี่เหลี่ยมที่อยู่ลอยๆนะคะ จะดีกว่า เนินพฤหัสมีสี่เหลี่ยมดีอยู่แล้วนะคะ ถ้ามีสี่เหลี่ยมหลายอันนี่เขาเรียกว่าใส่ร้ายป้ายสีใครก็ได้ ถ้าเดินเสานะคะเขามีดาวอยู่แล้วนะคะ แล้วคุณทำสี่เหลี่ยมขังไว้นะคะเขาจะมีอุบัติเหตุนะคะทำให้เขาเกิดอุบัติเหตุนะคะ ไม่ควรสักให้กับลูกค้าเลยบอกว่าห้ามทำนะคะ ให้ดวงดาวไปโดนขังนะคะ เรียกว่าสี่เหลี่ยมเนี่ยเป็นสี่เหลี่ยมที่ดีนะคะ จริงๆแล้วสามารถนะคะ เติมได้ทุกเนินนะคะในฝ่ามือเลย ยิ่งคนที่ขาดสติเยอะๆนะคะครูเน้นให้เติมเลย เพราะว่าบางคนครูใส่ให้ 5-6 เหลี่ยมเลยนะคะ เพราะว่าขาดสติทุกอย่างเลย ขาดสติในการทำธุรกิจ ขาดสติในการชื่อเสียงถูกไหมคะ ขาดสติในการทำงานนะคะ ขาดสติในการพูดคุยนะคะ อะไรที่ขาดสตินะคะ เติมให้เขาไปเลยค่ะนะคะ อันนี้ช่วยเรื่องสตินะคะ